โอ้โห เดี๋ยวเดน่าเอาครับ อาจารย์สมรายงานตัวด่วน นี่ครับ ตัวจัดไปชุดแรก นี่ครับใจเย็นๆครับไม่รีบท่านมีเวลาเยอะนะครับ แต่งให้ดีครับ นี่คือจดบันทึกหน้าหนึ่ง ด้านหน้าด้านได้นั่งนะครับ นี่ละ นี่ครับพี่แขกนั่งนิดหนึ่งมันบังตัวหลังนะครับพี่แขกเออ หัวตัวสามครับหัวตัวสี่ โอ้ โอ้โห ดีครับขอบคุณ ทุกกำลังใจ นี่นะครับมา ปรบมือเป็นกำลังใจครับไม้แรกก่อนเลยยิงหัวสองตัว